ครับ ปะกั๋นแหมแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับ ตี้หันอยู่นี่ก็คือหนังควายนะครับ แหม ซื้อมาจากตลาด เปิ้นต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปต้มแหมกำนึ่งนะครับ วันนี้เฮาจะมายำหนัง <laughs> ควาย ใส่เครื่องลาบนะครับ เครื่องลาบแบบเหนือๆ เมืองๆ บ้านเฮาเลยนะครับ มาติดตามกันเลย ตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ ข่า จะไคร้ ใบมะกรูดครับ หนังครับ ลงไปต้มเลยนะครับ ครับ ต้มมาละ 10 นาทีแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ เอาละ ปิดเตาได้เลยครับ ครับ แก่นหอมป้อมสัก 2 จ๊อนหรือ 3 จ๊อนนะครับ เอามาคั่วก่อนนะครับ หรือเม็ดผักชี บักแขว่นสัก 2 จ๊อนนะครับ บะแหลบครับ หรือภาคกลางฮ้องเทียนตั๊กแตนนะครับ สัก 1 จ๊อน คั่วหื้อหอมนะครับ ดีปลีครับ สักสามแก่น โอเคครับ อันนี้ก็หอมแล้วนะครับ คั่วหื้อหอมเลยนะครับ ปิดเตาครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ครับ ตี้คั่วตะกี้นะครับ ใส่ไปครับ กระเทียมครับ สัก 3-4 จ๊อนนะครับ นักๆ หน่อย ข่าครับ เนี่ย ข่าประมาณสักหัวนึ่งนะครับ นักๆ หน่อยครับ แล้วก็จะไคร้สองหัวนะครับ ครับ พริกลาบเอาลงไปเลยนะครับ ก๋นหื้อเข้ากั๋นเลยครับ โอ้โห หอมขนาดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เด็ดขนาดเลยครับ ผงนัวตามชอบเลยครับ น้ำป๋านะครับ สัก 1 ทัพพีก่อนครับ ปรุงไปชิมไปนะครับ เอารสชาติตี้ถูกปากเฮานะครับ ชิมครับผม โอเคครับ รสชาติได้แล้วครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักไผ่หรือผักแพ้วนะครับ อันนี้ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ไปเลย โอ้โห ครับ เหมาะขนาด หอม กลิ่นหอม อยากหื้อกลิ่นทะลุจอได้เนาะครับเนาะ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะจิมหื้อผ่อเด้อครับ นี่ครับ นี่ นี่ น่ากินขนาดเลยครับ ครับผม กรึบๆ หนึบๆ นะครับ ครับผม ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะจิมหื้อผ่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยำหนัง โอ้โห น่ากินขนาดเลย นี่ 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 คำโตๆ มันจะหนึบๆ นะครับ หนึบๆ ดู น่ากินขนาดครับ อื้อหือ เหมาะครับ เหมาะ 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 ยำหนังควายใส่พริกลาบนะครับ ครับ เป๋นเยียะผ่อนะครับ สูตรนี้รับรองบ่ผิดหวังครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดฮูปกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ